อะไรเนี่ยโค้กเหรอทำไมเล็กขนาดนี้ ฉันโชคดีกว่า โอ้โห น้ำอัดลมขวดใหญ่ยักษ์ และทั้งหมดเป็นของฉัน ไม่อยากเชื่อเลยฉันโชคดีขนาดนี้ โอ้ยไมลี่ดูโค้กนั่นดิ ก็เล็กจริงๆแต่ว่า มันอาจจะอร่อยก็ได้นะ บีบยากจังเลย อ๋อเยี่ยม อร่อยจัง กินต่อเลยฉันกินหมดแล้ว ได้ ส่วนฉันก็พร้อมแล้ว ทำไมออกมาไม่ได้เลย เร็วเข้าออกมาสิ พอกันที ใช้วิธีธรรมดาไม่ได้ผล ต้องใช้วิธีฉลาดกว่านี้ โดยอุปกรณ์ ฮะ ต้องแบบนี้สิ อืมอร่อยจังเลย เยี่ยม หยุดกินไม่ได้แล้ว ไมลี่ตาเธอ อืม มันแน่นอนฉันพร้อมแล้ว มันใหญ่มาก โอ้โห ไม่รู้มาก่อนเลยว่าไมลี่แข็งแกร่งขนาดนี้ เร็วเข้าออกมา เยี่ยมออกมาแล้ว โอ้ เมื่อกี้รุนแรงมาก เห็นไหมล่ะฉันทำได้ทีนี้ฉันจะกินอย่างมีความสุข โอ้ นี่มันเปรี้ยวปรี๊ดเลยอะ อ๋อฉันไม่ได้คาดหวังแบบนี้ เธอเห็นหน้าตัวเองไหมไมลี่ แล้วไงไม่กินแล้ว ว้าว เย่มันฝรั่งทอดป่องใหญ่ กระป๋องเล็กๆแบบเนี้ยฉันอยากได้ใหญ่กว่านี้ ช่างเถอะ อย่างน้อยก็มีบางอย่างให้กิน อืมมันอร่อยมากเลย อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว ทั้งกรุบกรอบและรสชาติก็สุดยอด อะไรหมดแล้วเหรอ กำไรสวยดีนะเควนติน ช่างเถอะเวลาฉันแล้ว มาลองกัน อืมอร่อยมาก ไมลี่กระป๋องใหญ่จังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันได้น้อยเธอได้เยอะ ไม่เควนตินอดใจไว้ เมื่อกี้คืออะไรอะ เควนตินหยุดนะ เอามันฝรั่งทอดของฉันคืนมา นายทำแบบนั้นได้ยังไง เอาคืนมานะ หยุดก่อน ฉันแค่อยากให้เธอดูนี่นะ นี่ไง อะไรเหรอ คลิปกันเหรอ น่าสนใจ เด็กผู้ชายบอกว่า มีซอสอยู่ใต้กระป๋อง ต้องตรวจสอบด่วน ใช่ใช่มาดูกัน กลับด้าน และนี่ไงซอส ฉันบอกเธอแล้ว เธอมัวแต่โกรธไง จริงด้วยนายฉลาดมากเลยเควนติน ขอบคุณมากนะ ดูนั่นสิ กระป๋องนี้สูงเป็นบ้า ทำไมการกินมันถึงยากขนาดนี้ อ๋อ หรือว่า วางเป็นแนวนอนดีกว่านะ แบบนี้เขายังชั่ว อืม มันฝรั่งอร่อยมากๆ เดี๋ยวก่อนนะ หมดเร็วจัง ดูเหมือนว่าอีกด้านจะไม่มีก้นกระป๋อง เควนติน ไมลี่ พวกเขากำลังกินขนมของฉันจริงๆเหรอ อะไรของพวกเธอเนี่ย ไม่นะ อย่าทำเรา พวกเธอต้องเจอแบบนี้แหละ มานี่เลยพวกตะกะ ดูเหมือนว่าครั้งฉันโชคไม่ดีเลยอะ ส่วนฉันได้เบอร์เกอร์แสนอร่อย ฉันดีใจมาก ส่วนฉันโชคดี ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย อืมกลิ่นก็หอมยั่วยวน คนสวยแสนน่ากินของฉัน มันนุ่มมาก เควนติน เควนติน โอ้ใช่ มาดูกันว่าข้างในมีอะไร โอ้ยขนมปังหนักจัง เร็วเข้านายทำได้ เร็วเข้า อีกนิดหนึ่ง เอออะไรกันเนี่ย เออฝันร้าย เควนติน ช่วยด้วย เออ เมื่อกี้ฉันฝันเหรอ ความฝันจริงๆ โอ้ย ช่างเถอะมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างในเบอร์เกอร์ ถึงรู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อย อืม ไม่มีอะไรผิดปกตินี่นะ อืม รสชาติยอดเยี่ยมเลย ไม่นะโต๊ะว่างเปล่า ฉันไม่เห็นอะไรเลยอะไม่เชื่อ ต้องตรวจผ่านแว่นตาเสมือนจริงแล้ว ไหนไหนไหน อ๋อมันคืออะไรอะ อ่าฮะ เบอร์เกอร์ชิ้นเล็กจิ๋ว ใช้แหนบหยิบขึ้นมาก็ได้ แล้วก็มาลองกันเถอะ อร่อยจัง แต่ว่าน้อยมากๆไมลี่อยากลองไหม ไม่ล่ะขอบคุณ ฉันมีอยู่ด้วย แล้วก็ได้เวลาของฉัน เพิ่มซอสมะเขือเทศเล็กน้อย เพื่อให้อร่อยยิ่งขึ้น ฉันอยากกินบ้าง อาจจะหยิบได้ หยิบไม่ได้อะ เธอกินไปแล้วไง ทีนี้ก็ตาฉันแล้ว เพิ่มมัสตาร์ดเล็กน้อย เอมิลี่ ฉันเบื่อเธอจริงๆนะ เอานี่ไปเลย จะได้ไม่อยากขโมยอาหารของคนอื่นอีก ในที่สุดก็จบแล้ว เอาล่ะ เหลือแค่เราสองคน ฉันกับเบอร์เกอร์ อืม อร่อยจังเลยอะ นี่มันวิเศษมาก แย่อะไรเนี่ยเควนติน น่าขยะแขยงมาก ฉันไม่อยากกินอาหารแล้วอะ โอ้ ฉันจะล้ม โอ้ยอะไรเนี่ย ดูเหมือนฉันจะกินมากเกินไป ที่นี่ขยะเยอะมาก แถมกลิ่นก็แย่สุดๆ แล้วนี่คืออะไรอะแมงมุม พระเจ้ามันเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไง ฉันหมดความอดทนแล้วนะ สาวๆมาซ่อมห้องนี้กันเถอะ ดูนี่สิ เยี่ยมมากสมุดบันทึกของฉัน และแน่นอนมีปากกาด้วย ตอนนี้เราจะร่างสิ่งที่เราต้องทำ หืม ใช่แล้ว แบบนี้แหละ ตรงนี้และอีกนิด โวล่าแผนผังห้องของเราพร้อมแล้วล่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะสาวๆ ฉันรู้ว่าฉันอัจฉริยะนะ เอาล่ะ ได้เวลาลงมือกันแล้ว ตอนนี้เราต้อง refresh ห้องนี้ให้สะอาด ลาก่อนขยะ ลาก่อนของพังๆ โอ้ ห้องนี้ไม่ได้ทำความสะอาดมากี่ปีแล้วเนี่ย ฉันต้องการพลังมากกว่านี้นะ อดทนกันก่อนนะสาวๆ โอ้ยเรียบร้อย ตอนนี้ห้องของเราก็สะอาดหมดจดแล้ว โอ้ พวกเธอจะทำยังไงถ้าไม่มีฉันนะ เฮ้ย โซฟีกำลังทำอะไรนะ นั่นมันถุงเมล็ดพืชใช่ไหม อืม มันดูไม่ธรรมดาเลย แล้วมันจะงอกมาเป็นอะไรนะ ฉันว่าเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน แน่นอนไม่เร็วขนาดนั้น ต้นไม้ต้องใช้เวลาในการเติบโตด้วย โอ้ว้าวเธอเห็นนั่นไหม เตียงไม้วิเศษเพิ่งงอกออกมาล่ะ เก่งมากเลยโซฟี เป็นเตียงธรรมชาติของจริงล่ะ มีทั้งไม้เลื้อยด้วยเก่งมาก ในขณะเดียวกันโมนิก้าก็กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ตอนนี้เธอใช้พลังที่ร้อนแรงของเธอเพื่อเชื่อมเหล็กร้อน เชื่อมไปเลย โอ้ว้าวเจ๋งจังเลย ใช่มันสะดวกมากที่มีเครื่องมือดีๆอยู่ที่นิ้วของเธอนะ เก่งมากเลยสาวๆพวกเธอทำได้ดีมากเลย อืมแล้วเจสไปไหนล่ะ อ๋อเธออยู่นี่เอง เธอเอาอ่างอาบน้ำมาทำไมกันนะ ดูเหมือนว่าเธอจะชอบน้ำมากๆล่ะ เจส เธอน่าจะคิดถึงคนอื่นด้วยนะ พวกเขาจะอยู่ในสวนน้ำแบบนี้ได้ยังไงกัน โอ๊ยฉันเหนื่อยแล้วล่ะ ใครจะรู้มันจะหนักขนาดนี้ เอาล่ะได้เวลาใช้เวทมนต์สักหน่อยแล้ว โอ้โซฟีจะทำอะไรนะ ไม่สำคัญหรอกเพราะมันสวยมาก ใช่แล้วดูเหมือนสถานการณ์อย่างนี้คงใช้แค่เวทมนต์ไม่พอต้องใช้กำลังด้วย โอ้แข็งแรงจังเลย โซฟีเธอทำได้ดีมาก เก่งจริงๆไม่ต้องตบมือหรอก เอาล่ะถึงตาฉันแล้ว มาเลย แรงสำหรับพวกเธอ เอาไปเลย โมนิก้านี่ของเธอนะ และนี่ ของฉัน เยี่ยมมากเอาล่ะสาวๆมาทาสีห้องของเรากันเถอะ ฉันไม่ต้องคิดเลยว่าจะเอาสีอะไรดี แน่นอนสีโปรดของฉันก็คือสีเขียว โอ้ดูสีที่สดใสนี่สิ มาทาสีห้องกันเลยดีกว่า ฉันนึกภาพออกเลยว่าเตียงของฉันจะสวยแค่ไหน ใช่แล้วเยี่ยมมาก แน่นอนว่าฉันเลือกสีที่ดีที่สุดสีน้ำเงินไง สีสันแห่งท้องทะเล เออใช่มันสวยมากเลย เอ๊ะอะไรอะสีหมดแล้วเหรอเป็นไปได้ยังไงเนี่ยอย่างเซ็งอะ อ๋อนึกออกแล้ว ดีจังที่ควบคุมน้ำได้ นี่สิคนละเรื่องเลย มาทาสีต่อกันเถอะ โอ้ฉันเลือกสีได้ดีจริงๆเลย สีนี้มันสีของท้องฟ้า สวยจนต้องตะลึงไปเลยล่ะ ใช่แล้วเตียงของฉันจะสุดยอดที่สุด สาวๆจะอิจฉาฉันแน่ๆใช่แล้วเหมือนว่าฉันกำลังนอนอยู่บนสวรรค์จริงๆด้วย ได้เวลาสร้างเตียงที่ร้อนแรงกันแล้ว ใช่แล้วล่ะเหมือนที่ฉันชอบเลย ใช่ใช่สีโปรดของฉันเอง และกันนะสีแดงเป็นสีที่ดีที่สุดด้วย โอ้แต่ว่ายังต้องทาเยอะอีกไหมเนี่ย โอ้มีไอเดียแล้วแบบนี้แหละดูนะ ปล่อยให้สาวๆทาสีต่อไปแต่ฉันมีวิธีแบบนี้ ดูสิพร้อมแล้ว ดูเหมือนสาวๆทาสีห้องเสร็จแล้วล่ะ ดูสิเตียงสวยทุกสีเลย เจ๋งมาก ดูเหมือนว่าเตียงนี้ขาดอะไรไปอยู่ โอ้ใช่ฉันรู้แล้ว ต้องสีเขียวมากกว่านี้ โอ้วิเศษจังเลย แต่ว่ายังไม่พอนะ ใช่แล้ว ตอนนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ยังขาดแค่หมอนนุ่มๆเท่านั้น และแบบนี้เราสามารถพักผ่อนได้แล้วล่ะ เอาเจสเธอโอเคไหม ให้ตายเถอะตะข่ายโง่เอ้ย ใช่ใช่ฉันไม่เป็นไร แต่มันพันรุงรังไปหมดเลยอะ เอาล่ะ ได้เวลาตกแต่งห้องนอนแสนอบอุ่นของฉันเลื่อนแล้ว เยี่ยมมาก และก็ตรงนี้ด้วย สุดยอด และอ่างอาบน้ำจะไม่มีน้ำได้ยังไงกัน ตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลย ใส่น้ำให้เต็มอ่าง และสิ่งเดียวที่ฉันต้องการตอนนี้ก็คือ การนอนพักผ่อนเท่านั้น และที่นี่เหมาะสำหรับการพักผ่อนด้วยล่ะ ฉันสามารถใช้เวลาที่นี่ได้ทั้งวันเลย มีความสุขจังเลย เจสเธอนี่ตลกจังเลยอะ แต่ว่าของฉันต้องน่าสนใจมากกว่านี้นะ โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เอาล่ะ และได้เวลาของเวทมนต์ เจ๋งไหมล่ะ โอ้เกือบลืมไปเลย ตอนนี้ดูร้อนแรงขึ้นเยอะเลย ฉันว่ายิ่งมีไฟมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยเท่านั้น โอ้แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันต้องการถ่านหินด้วย เทมันออกมาเลย ตรงนี้ โอ้ใช่แล้ว มันคือถ่านหินที่ฉันชอบที่สุด อุ่นสักหน่อยกันดีกว่า หมอนโปรดของฉัน หวังว่าฉันจะฝันถึงลาวาระเบิดนะ แบบร้อนๆเลย โอ้โหโมนิก้าจะทำได้ดีมากเลย แต่ฉันมีความคิดที่น่าสนใจมากกว่านั้นล่ะ แน่นอนเราจะอยู่ในห้องที่ไม่มีผ้าม่านได้ยังไงกันล่ะ มันสะดวกมากและยังสวยมากอีกด้วย เยี่ยมไปเลยฉันชอบแต่ว่าฉันนอนไม่หลับนะถ้าไม่มีเมฆนุ่มๆและมันสบายมากเลยนะแบบนี้นะ ฉันว่าต้องเอาอีกอันนึงและอีกอันด้วย ใช่แล้วโอ้นี่มันคือสายรุ้ง น่ารักจังเลยอะ จัดวางให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็พักผ่อนได้แล้ว สาวๆห้องของพวกเธอน่าอยู่มากเลย โอ้โซฟีกำลังทำอะไรอยู่นะ ว้าว เป็นองุ่นที่น่ากินมาก ใช่แล้วได้เวลาตกแต่งห้องกันสักหน่อยกันแล้วล่ะ โอ้ผีเสื้อสวยจังเลย อืมดูเหมือนผีเสื้อตัวนี้กระซิบไอเดียกับเธอใช่ไหม ดูเหมือนว่าโซฟีต้องการทำให้ห้องสวยขึ้นไปอีกละแบบนี้สิใช่เลย สิ่งเดียวที่ดีกว่ายามเช้าท่ามกลางธรรมชาติ ก็คืออาหารเช้าท่ามกลางธรรมชาติยังไงล่ะ โอ้อร่อยจังเลยอะ โซฟีพวกเราอิจฉาเธอจังเลย แล้วนี่คืออะไร คิดว่าเจสกำลังสำรวจก้นทะเลนะ เพื่อค้นหาสิ่งที่น่าสนใจนะ โอ้ใช่แล้ว ปลาดาวแล้วก็เปลือกหอยด้วย มันคือสมบัติล้ำค่าของท้องทะเล ดีจังที่ได้ไปทะเลง่ายๆผ่านอ่างอาบน้ำที่ห้องของเธอเองนะ ดูสิว่าการตกแต่งด้วยเปลือกหอยและปลาดาวมันเข้ากันมากเลย ฉันชอบจังเลยอะ แต่ดูเหมือนว่าเจสต้องการทำอะไรบางอย่างด้วยล่ะ มาดูกัน โอ้ใช่แล้วเวทมนต์สักหน่อย โอ้ดูสิ มันคือแมงกะพรุนงั้นเหรอ แล้วเจสเอามันมาทำไมนะ โอ้ใช่ไม่ต้องอธิบายแล้ว แมงกะพรุนนี้เรืองแสงได้ในความมืดและสวยมากเลย โอ้ใช่วิเศษมาก เอาล่ะดูเหมือนโมนิก้าคิดอะไรบางอย่างได้แล้ว โอ้ใช่เป็นไฟที่เก๋สุดๆเลย เยี่ยมมากโมนิก้า เป็นไฟกลางคืนที่สวยงามจริงๆ ใช่แล้วใครๆก็อยากอยู่ห้องนี้ทั้งนั้นแหละ แล้วเกสกำลังทำอะไรอยู่นะ ดูเหมือนว่าเธอมีความคิดที่น่าสนใจเหมือนกันล่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นอ๋อเกรซเธอเพิ่งสั่งสายฟ้ามางั้นเหรอ โอ้ใช่มันเข้ามากเลยล่ะ โอ้ฉันสร้างห้องที่วิเศษมากเลยเนี่ย เดี๋ยวจะพูดให้ถูกฉันปลูกมันขึ้นมา และห้องของฉันทำให้ฉันนึกถึงทะเลด้วย มันเยี่ยมมากเลย ห้องเล็กๆของฉันมันสมบูรณ์แบบมาก ไม่มีอะไรดีไปกว่าไฟที่ร้อนแรงแล้ว แล้วเธอชอบส่วนของฉันไหม มันวิเศษมากในนี้ทั้งนุ่มนิ่มและเบาสบาย สวัสดีตอนบ่ายนี่คือเครื่องดื่มครับ เออเกิดอะไรขึ้นที่นี่ พวกคุณเป็นแม่มดกันเหรอ โอ้ไม่นะ ฮะเขานั่นตลกจังเลย ไม่เราไม่ใช่แม่มด เราคือผู้มีพลังวิเศษนะ ดูเหมือนเขาเอาอะไรมาด้วย มาดื่มเครื่องดื่มกันเลยสาวๆเออใช่ มาลองกันเลย อืม อร่อยมาก โอ้ว้าว ฉันหิวน้ำจะตายแล้วอ่ะ อืม โอ้ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เป็นสีที่ฉันชอบด้วย โอ้อร่อยมาก อะไรเนี่ย แล้วจะทำยังไงกันดีอะแม่จ๋าพาผมกลับบ้านที น่าสงสารอะ